สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด กะมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มาพูดมาคุยกับช่องสมาคม ชาแนล เกี่ยวกับเหรียญแปลก คลิปนี้ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ มาให้ได้ติดตามรับชมเกี่ยวกับความผิดพลาดจากการผลิต เกี่ยวกับเกี่ยวกับความแปลก เกี่ยวกับการผลิตผิดพลาดนะครับ มาให้ข้อมูล เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับ แต่ก่อนสิไปพ้อกันกับข้อมูลเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบที่บ่ธรรมดา เป็นเหรียญแปลก แปลกแบบใดก็สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮาทางช่องก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเหรียญแปลกให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชม กดกระดิ่งก็สิได้รับชมก่อนผู้อื่นสำหรับคลิปเหรียญแปลกใหม่ๆนะครับกลับมาเบิ่งด้านหลังก่อนนะครับ เหรียญปั๊มบ่ติด ชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบเหรียญนี้ก็เบิ่งเลื่อนล่างนะครับก็คือจังสิแมนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่แหละนะครับก็เหรียญที่หนึ่งนะครับ ยังพอมองเห็นอยู่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือคำว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับพศก็สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดประมาณนี้นะครับทางนี้ก็แล้วทางนี้ก็แบบว่าเลื่อนล่างนะครับตัวหนังสืออ่าจะเห็นแต่เลขหนึ่งนะครับ ชนิดหนึ่งบาทนี่ก็เห็นแต่เลขหนึ่งนะครับเลื่อนล่างนี่ก็คือลักษณะกำลังเริ่มนะครับ ในการปั๊มบ่ติด เห็นแบบเลื่อนล่างนะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะให้ เอฟ ซี ทุกคนไปเบิ่งด้านหน้าพร้อมกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ เบิ่งให้ชัดเจนนะครับ เนี่ยคือเหรียญที่ บ่ธรรมดา ผิดปกติ เป็นเหรียญแปลก ชนิดหนึ่งบาท ของรัชกาลที่สิบหรือว่าล่อสิบนี่แหละนะครับ เหรียญแรกนะครับ ด้านหน้าตัวหนังสือนี่ก็แนมบ่เห็นเลย นะครับ ด้านหลังคำว่ารัชกาลที่สิบนี่ก็ เห็นนิดหน่อย แบบเลื่อนล่าง นะครับ ทั้งสองเหรียญนี่ก็สิคือกันนะครับ ตัวหนังสือด้านหน้าพระบรมรูป บ่สามารถสิมองเห็น บ่สามารถสิอ่านได้ แต่ด้านหลัง คำว่ารัชกาล ที่สิบ พอพออ่านได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับเหรียญปั๊มบ่ติด บ่แม่นเหรียญโดนเจีย นะครับถ้าเหรียญโดนเจียสิแนมบ่เห็นลวดลาย นะครับสิแนมบ่เห็นลวดลายบ่ว่าจะเส้นผม ลวดลายของทรงผมลวดลายของ อ่าเสื้อ นะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับที่ใส่คำพื้นบ้าน นะครับ ก็บ่ว่าสิเป็นตัวหนังสือโดยเฉพาะขอบตั้งนะครับ ขอบตั้งก็สามารถ อ่ามองเห็นได้อยู่ในสภาพ เดิมสภาพเก่า นะครับ นี่คือเหรียญที่ ปั๊มบ่ติดชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบนะครับ กะทางช่องสมาคมชาแนลเนี่ยนะครับกะ นี่คือด้านข้าง ด้านขอบฟันเฟือง ทางช่องสมาคมชาแนลเนี่ยก็บ่ได้นำเหรียญ มาปั่นกระแสนะครับเอานำมาให้ได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับส่วนราคานะครับ ราคานี่ คันแม่นมีคนซื้อนะครับ มีช่องใดรับซื้อหรือว่ามีนักสะสมท่านใด มีความต้องการนี่นะครับ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขาย นะครับ ส่วนผมเอง นะครับช่องสมาคมชาแนล ก็บ่ได้ ว่าช่องเอ่อบ่ได้ว่าเหรียญนี่ อ่าสิมีราคาจนเกินไปนะครับก็เคยส่งไปประเมินราคานะครับ อ่าช่องช่องหนึ่งนะครับที่เพิ่นอ่า อยากเก็บเหรียญที่ ปั๊มบ่ติดนี่แหละนะครับ เพิ่นก็ประเมินราคาให้เหรียญละ ห้าสิบบาท นะครับนี่ก็คือเหรียญที่ปั๊มบ่ติดเกี่ยวแก่กับ ความแปลกนะครับราคาซื้อขายกับ ผ่านการประเมินนะครับยังบ่ทันมีการซื้อขายกันจักรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำข้อมูลเหรียญปั๊มบ่ติดชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบมาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ